สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้ใครคือรักแท้ของคุณ เขาเป็นใคร รักแท้ของคุณ คุณกับเขาพบเจอกันหรือยัง เขาเป็นใคร ใครคือรักแท้ของคุณ อยู่ลำพัง ดูคุณกับเขาอยู่ไกลอยู่ห่างกัน คุณก็ใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ใช้ชีวิตของเขา ดูคุณกับเขารู้จักกัน แต่ก็ไกลก็ห่างกันอยู่ แต่ถ้ามองดูตัวเขาเอง เขาอยู่ลำพัง เขาคิดถึงคุณ ส่องมองคุณอยู่ อยากโทรหา อยากพูดคุยกับคุณ หรือคุณกับเขาได้แต่โทรหา ได้แต่พูดคุยกันนะ มันอยู่ลำพังอะตอนนี้ไกลห่างกัน อยู่ไกลก็เหมือนอยู่ไกล เขาเป็นใคร ดูเขาอึดอัดมากนะตอนนี้ ความซับซ้อน ปัญหาซับซ้อน เหมือนอยากพูดอยากคุยกับคุณ แต่ก็อึดอัด ไม่ได้โทรหา อยากโทรหา อยากส่งข้อความหา เพราะใบนี้พูดถึงมีหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักนี้ในตอนนี้ ความซับซ้อน ความไม่ลงตัว คุณรักเขา เขารักคุณ แต่ก็ยังเหมือนไม่เข้าใจกัน ก็มีอุปสรรคมากมาย ปัญหาซับซ้อน รักซ้อน ด้วยความซับซ้อนอะแล้วแต่ละคนละท่านที่เกิดขึ้น ด้วยเหตุที่คุณกับเขารักกัน แต่ก็ยังไม่สมหวัง แฟนคลับเขาติดตามชีวิตคุณ เป็นห่วงคุณ ดูพลังงานเขาดูนิ่งๆนะ รักคิดถึง อยากพูดอยากคุยอยากโทรหา แต่ก็ยังอึดอัด เหมือนยังแก้ไขอุปสรรคไม่ได้ ได้แต่เฝ้ามองคุณ เป็นห่วงคุณอยู่ห่างๆ นี่ก็ซับซ้อนนะ หลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้อง รักนี้เหมือนเขาจะยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำ อดทนกับคุณได้ เขาจะยอมรับ แล้วอย่างไร ดูเหมือนเตรียมพร้อม เขาเตรียมพร้อมแล้ว วางแผนชีวิต จะเป็นคนที่คุณเตรียมพร้อม คนที่คุณรู้คุณว่าจะต้องใช้ชีวิตร่วมกัน ได้อยู่ด้วยกันนะ เนี่ยเป็นพลังงานที่เขาคือรักแท้คุณกับเขา แต่เป็นรักที่ยังไม่สมหวังอะ่ะ หรือเป็นคนที่คุณกับเขาเนี่ย ที่รักกัน เตรียมพร้อมที่จะอยู่ด้วยกัน แต่ไกลห่าง ได้แต่โทรหากัน หรือถ้ามองอีกด้านหนึ่ง เขาแอบส่องแอบมองคุณโดยที่คุณไม่รู้ รักที่ไกลที่ห่าง เขาอยากโทรหาคุณน่ะ แต่ไม่พูดไม่คุย แต่เขาเตรียมพร้อมที่วางแผนชีวิต ใช้ชีวิตกับคุณ รับขวัญ เขารัก เขาจะมารับขวัญคุณ นำรักที่ดีมาให้คุณ นี่ก็ยังย้ำซ้ำนะ เป็นพลังงานได้ทั้งคนที่ แต่เป็นพลังงานอุปสรรคขวางหนามอยู่ เขารักคุณ คือคู่แท้ของคุณ เขารักคุณตอนนี้อยากโทรหา อยากพูด อยากคุย แต่มีอุปสรรคขวางหนาม แต่เตรียมพร้อมแล้วจะโทรหา เนี่ยมารับขวัญคุณ แต่เขานิ่งๆ แอบรักคุณ เหมือนคุณไม่สนใจเขา เหมือนเขาไม่สนใจคุณ หรือคุณกับเขารักกัน แต่มีอุปสรรคขวางหนามอยู่ เดินทาง ท่องเที่ยว อันนี้ใบท่องเที่ยว เดินทางท่องเที่ยวไปกับคุณ เขารักคุณ เดี๋ยวอย่างไร หรือคุณกับเขาพบเจอกันในการท่องเที่ยว เที่ยวเทศกาล เที่ยวในเทศกาล เทศกาลใดเทศกาลหนึ่ง เขาจะเดินทางท่องเที่ยวไปกับคุณ เพื่อเขาหวังจะออกจากอุปสรรคปัญหาได้ รอคอย คนที่คุณรอเขาอยู่ แล้วเขารอคุณ รอเวลาที่เหมาะสม จะได้พูดคุย จะได้อยู่ด้วยกัน เมื่อถึงเวลาก่อน แล้วจะสมหวังจะได้อยู่ด้วยกัน ไม่บังเอิญที่คุณกับเขามาพบเจอกัน เป็นพรหมลิขิต เพราะเขาเป็นคู่ เพราะในหัวข้อรักแท้ คือรักแท้ที่ไร้เงื่อนไขของคุณ เป็นคู่กัน ได้มาพบมาเจอกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะมีอุปสรรคขวางหนามมากมาย ในที่สุดก็จะได้อยู่ด้วยกัน เพราะไม่ใช่เหตุบังเอิญที่คุณกับเขาจะเป็นคู่กันมาก็เป็นความรัก เป็นความผูกพันน่ะ คุณเพิ่งพบกับเขาก็เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน ไม่ใช่เหตุบังเอิญได้มาพบมาเจอนะถึงแม้อุปสรรคมากมายในที่สุดก็จะได้อยู่ด้วยกัน เป็นคู่กันฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนามได้ เตรียมพร้อม วางแผนชีวิตไว้แล้ว ว่าเขาจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นความมั่นคงด้วยกันกับคุณ ต่อสู้ รักนี้พร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนาม รักแท้ รักที่ไม่มีเงื่อนไข ที่ไร้เงื่อนไข ด้วยความรัก รักที่เหมือนบังเอิญ แต่ไม่ใช่เหตุบังเอิญ ความขัดแย้ง ต้องมีอุปสรรคขวางหนามก่อนนะ เนี่ยสัมผัสที่เขิน คุณรู้ได้สัมผัสได้เมื่อพบเจอกับเขา หรือคุณคิดถึงเขาอยู่ในตอนนี้ แค่คิดถึงก็หัวใจละลายแล้ว หรือถ้าคุณยังไม่พบเจอเขา คุณจะได้รู้ได้พบเจอกับเขา แล้วคุณจะสัมผัสได้ แล้วเมื่อคุณพบเจอกับเขาทำให้คุณหัวใจละลายแล้ว เหมือน เพิ่งพบเพิ่งเจอก็เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อนน่ะ แล้วคนที่คุณรอเขาอยู่ แล้วคุณรอที่จะได้สมหวัง แล้วคุณจะได้พบเจอกับเขา ถ้าคุณยังไม่ได้พบเจอ แต่คุณรอคนคู่แท้ รักที่ไร้เงื่อนไขน่ะ คุณจะได้พบเจอเพราะการรอคอย แล้วเขาแอบส่องแอบมองคุณ แล้วคุณเจอเขาแล้ว แล้วก็รอที่จะได้สมหวัง ถ้ามองดูตัวเขาตอนนี้ พลังงานตัวเขาอยู่ลำพัง เขาอยู่ในความอึดอัดความซับซ้อน แล้วเขาแอบมองคุณอยู่ แต่เขายังเหมือนเนี่ยเตรียมพร้อมวางแผนชีวิตที่จะสร้างครอบครัวที่ดี รักที่ดีมาให้คุณ แต่เขารักคุณอยู่ในตอนนี้ ถ้าบางคนบางท่านคุณก็ไม่รู้ เขาแอบส่องแอบมอง แล้วเขารอเวลาที่เหมาะสม เดินทางท่องเที่ยวไปกับคุณ อยู่ใกล้คุณมีความสุขคุณเป็นกำลังใจให้เขา การพูดคุยปรับความเข้าใจกัน แล้วเรามาดูว่า พลังงานตัวเขาเป็นอย่างไร คิดอย่างไรกับความรักกับคุณ เขาจะทำอย่างไร พระพิฆเนศทรงหนู ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ชีวิตเขาความรักเขาไปในทางที่ดี เพราะพระพิฆเนศความสมหวัง ติดบ่วง บ่วงรัก บ่วงแห่งความรัก เขารักคุณแล้ว เนี่ยเขาติดบ่วงรักคุณ แต่ยังไม่สมหวังรักที่ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ เหมือนเขายังมีภาระที่ต้องทำ ยังทำให้ความรักนี้สมหวังไม่ได้ แต่เขาก็ไปจากคุณไม่ได้ แต่ก็ทำให้ความรักนี้สมหวังยังไม่ได้ แต่รักเป็นคู่แท้ รักที่ไร้เงื่อนไข ฝ่าฟันอุปสรรคมาถึงเวลาใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าเขารักคุณ หรือเวลาพิสูจน์ให้เขารู้แล้วเขารักคุณ ตอนนี้เขาบ่วง ติดบ่วง บ่วงรัก ความสุขนะ ความสมหวังในที่สุดก็สมหวังเกิดขึ้น และเขาเป็นคนไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา ตอนนี้เขารักคุณนะ พลังงานตัวเขา ห้วงแห่งความรัก ตกหลุมรัก ความสุข ความสมหวังเกิดขึ้น รักนี้สมหวัง ใช้เวลา พระพิรุณหรือเขาเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อน และทำให้เขาใช้เวลาที่จะเลือกที่จะคบกับใครที่จะสร้างครอบครัวให้แน่ใจให้มั่นใจ กลัวความผิดหวังความเสียใจ หรือคุณกับเขาต้องใช้เวลานะ ในการเรียนรู้นิสัยใจคอกัน พระขันธกุมาร การเจริญเติบโตไปข้างหน้า รักที่มีอุปสรรคขวางหนามมากมาย เพราะกว่าจะสมหวังน่ะต้องอดทน เพราะพระขันธกุมาร การเผชิญเรื่องราวมากมาย ความรักที่ เขารักใครแล้วเขาจะเอาใจเอาชนะ ใจคนรักอ่อนผ่อนตามอดทน เอาชนะใจคุณน่ะ คือคู่แท้ที่ไร้เงื่อนไข รักที่ดีมาให้คุณ แล้วคุณเองก็จะเอาชนะใจเขา เอาชนะอุปสรรคปัญหา พระโคนนทิเนี่ยก็ย้ำซ้ำนะ พระโคนนทินี่ก็ต้องอดทน ใช้เวลาช้าๆก็มั่นคง รักที่อยู่ในใจแอบส่องแอบมองคุณหรือคนที่คุณก็แอบส่องแอบมองเขาอยู่ มีคนแอบส่องแอบมองเขา อีกใบ วางแผนชีวิตไว้แล้ว พระโคนนทิความอดทน วางแผนชีวิตยังมีภาระหน้าที่ต้องทำต้องรับผิดชอบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ด้วยความอดทนในที่สุดก็จะสมหวังดังที่เขาคิดเขาต้องการน่ะสมหวัง พระพิฆเนศราชาโชค เขาจะพูดจะคุยจะบอกให้คุณรู้จากไม่เข้าใจกัน เขาก็จะพูดคุยกับคุณ จากที่คุณไม่รู้เขาจะได้พูดคุยกับคุณ พูดคุยปรับความเข้าใจบอกให้คุณรู้ คือคู่แท้ ที่ไร้เงื่อนไขรักแท้ ดูเหมือนตอนนี้เขารักคุณส่องมองคุณแล้วมาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลข1หมายเลข28หมายเลข6หมายเลข4หมายเลข3หมายเลข2หมายเลข11หรือไม่ก็เกิดปีฉลู หรือไม่ก็เกิดวันอังคารหรือไม่ก็เกิดวันพุธหรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ หรือไม่ก็เกิดปีชวด แล้วพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเป็นอย่างไรคุณคิดอย่างไรจะทำอย่างไรต่อไป พระยาพาลีจับปูทศกัณฐ์ นี่ก็พูดถึงความอึดอัดนะ หาทางออกไม่ได้กับความรักกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาต้องเลือกต้องตัดสินใจให้ แต่อึดอัด แต่เป็นระยะชั่วคราวคุณจะมีทางออกได้เพราะใบนี้พูดใบแรกมาความอึดอัดต้องตัดสินใจความ แล้วอย่างไร ไพ่จะบอกคุณไว้อย่างไร ทุกคุณเป็นคนที่คุณรักใครแล้วเหมือนตกหลุมรักรวดเร็วอะ รักที่มั่นคงให้กับคนรัก พระยาราชสีห์ เลือกความรักแบบพิถีพิถันนะเพื่อตอกย้ำความมั่นคงในอนาคตตอกย้ำความมั่นใจของคุณเองแล้วรักที่อยู่ที่คุณเลือกคุณให้ความสำคัญกับความรักคนรัก คุณต้องการคนรักที่ยอมรับและสนับสนุนในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำ อ่อนอ่อนอดทนผ่อนอ่อนอ่อนผ่อนตามกับคุณได้อดทนคุณได้ พระพิรุณ นี่ก็ใช้เวลานะเพราะเขาก็มีพลังงานพระพิรุณด้วยตัวเขาแน่ใจมั่นใจเนี่ยคุณจะพบรักความสุขความสมหวังเพราะพระพิรุณน่ะ คุณอยู่ใกล้เขาแล้วมีความสุขความร่มเย็นมาให้คุณคุณก็มีความสุขความร่มเย็นให้กับคนที่คุณรักอยู่ด้วยกันเป็นคู่กันความร่มเย็น ความมั่นคง แต่กว่าจะสมหวังใช้เวลาในการเรียนรู้ ในการ พัฒนาความรัก พลังงานเหมือนกัน แล้วคุณคิดอย่างไร คุณจะทำอย่างไร วุ่นวายใจ เคยผิดหวังมาก่อน หรือเขาทำให้คุณผิดหวังเสียใจ แต่ความรักนี้ทศกัณฐ์ออกรบ คุณต้องรอบคอบ คุณคิดให้รอบคอบ หรือคุณตัวคุณเองรอบคอบ มากๆกว่าที่ว่าจะตัดสินใจเรื่องความรักคนรักว่าการตัดสินใจผิดพลาดได้ การเอาชนะกัน แต่มองดูแล้วคุณเคยผิดหวังนะ หรือไม่คุณบอกว่าคุณจะไม่มีความรักแล้วต้องพลังงานของความเป็นโสด ความใช้เวลากว่าจะสมหวังหรือใช้เวลากว่าจะตัดสินใจกับคนรักความรัก แต่ในที่สุดน่ะ คุณจะสมหวังแล้วคุณน่ะเคยผิดหวัง แล้วอย่างไรเป็นอย่างไรอีก ความแตกต่าง ความไกลความห่าง พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร ในที่สุดก็เป็นคู่กันได้รจนากับสังทองอะ ถึงแม้จะแตกต่าง ความไกลความห่าง ความไม่เข้าใจกัน ความผิดหวัง ที่คุณเคยผิดหวังเสียใจกับความรัก แต่ในที่สุดคุณจะเจอคู่แท้ได้อยู่ด้วยกัน แต่กว่าจะสมหวัง แล้วคุณจะเจอคู่แท้รักที่ไร้เงื่อนไขของคุณ คุณกับเขาแตกต่างกัน คิดคนละแบบคนละอย่าง แต่ในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กัน แต่กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังน่ะ รจนากับสังทองอ่ะ หรือไม่คุณก็เป็นรจนา เขาเป็นสังทอง หรือเขาเป็นสังทอง คุณเป็นรจนา เป็นรจนา เนี่ยสลับกันได้ แต่ในที่สุดก็จะเป็นคู่กันที่เก็บซ่อนไว้ แต่รักนี้อุปสรรคขวางหนามมากมายอะ แล้วคุณแตกต่างกัน แล้วอุปสรรคปัญหา จากไม่เข้าใจกันก็ปรับความเข้าใจกันได้ ได้อยู่ด้วยกัน ในที่สุดก็เป็นคู่กัน อีกใบ สัจธรรม รักที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ เพราะความรักก็คือความทุกข์ หาความสุขที่จีรังยั่งยืนไม่ได้ แต่เมื่อคุณเข้าใจในความรัก รักที่มีเหตุผล มอบความรักที่ดีให้กับคนที่คุณรัก และเขามอบความรักที่ดีให้กับคุณน่ะ ก็จะสมหวังรักที่ต้องพัดพรากไกลห่าง แต่ทุกอย่างเป็นสัจธรรมไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอน มีทุกข์ก็มีสุข มีสุขก็มีทุกข์มีผิดหวังความเสียใจหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง แต่เป็นคู่แท้รักที่ไร้เงื่อนไข ที่สุดก็อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจกัน รักที่จริงใจให้กันและกันนะ เพราะสัจธรรมอะความไม่แน่นอน แล้วความให้เข้าใจ รักที่บริสุทธิ์ใจจริงใจ ก็จะทำให้ไม่ทุกข์ มีความสุขเมื่อเห็นคนรักมีความสุข มีทุกข์ก็เข้าใจในสัจธรรม ก็มีทุกข์มีสุขปะปนเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลา แต่รักด้วยเมตตา ด้วยความเมตตาความเข้าใจเกิดขึ้นกับคุณ รักแท้ รักแท้ ของคุณ เพราะเป็นรักแท้ รักที่ไม่มีเงื่อนไข แม้จะแตกต่างไกลห่าง แม้จะมีอุปสรรคขวางหนามในที่สุดก็จะได้อยู่ด้วยกันเป็นคู่กันไปจากกันไม่ได้น่ะ เงาะกับรจนา สังทองกับรจนาเป็นคู่กัน เพราะเขาก็มีบ่วงเนี่ยผูกพันกับคุณที่ใช้เวลาไปจากคุณไม่ได้ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ ถึงแม้ตอนนี้รักที่ไม่สมหวังได้ แต่เขามีภาระผูกพัน เขาก็ตกหลุมรักหวังบ่วงรักคุณ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลข8หมายเลข9หมายเลข4หมายเลข30หมายเลข34หมายเลข20หมายเลข36หรือไม่ก็เกิด วันพุธหรือไม่ก็เกิดราศีสิงห์หรือเกิดเดือนสิงหาคมหรือไม่ก็เกิดราศีกรกฎ หรือเกิดเดือนกรกฎาคม จักรวาลจะบอกคุณว่าอย่างไร เพราะคุณเจอคู่แท้รักที่ไม่มีเงื่อนไขเกิดขึ้นกับคุณน่ะถึงแม้บางคนบางท่านคุณก็เนี่ยพบทศกัณฐ์นะความผิดหวังความเสียใจพัดพรากไกลห่าง แต่คุณก็นิ่งไกลห่างไปแล้วเป็นคู่กันไม่ได้เขาอ้อนวอนร้องขอความรักนี้สมหวังหรือคุณเรียกหานะนิ่งเงียบแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณที่ผ่านมานะตอนนี้ นะแต่คุณจะสมหวังได้เป็นคู่กันความร่มเย็น เมื่อเข้าใจในสัจธรรม ทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจักรวาลจะบอกคุณว่าอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเป็นอย่างไรหรือควรทำอย่างไรจักรวาลบอกว่าการผจญภัย การผจญภัยคือเส้นทางสู่โลกใหม่ ให้คุณผจญภัย การ เหมือนคุณจะมีเรื่องราวที่ต้องผจญภัยอีกนะหรือคุณผจญภัยมาแล้วให้คุณทำให้คุณเข้าใจเรียนรู้นะเพราะผจญภัยอ่ะ เหมือนสัจธรรมอ่ะการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงมีทุกข์มีสุขมีดีมีร้ายเกิดขึ้นกับคุณคุณเรียนรู้เข้าใจ เพราะเป็นรักแท้รักที่ไม่มีเงื่อนไขด้วยความเข้าใจแล้วฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนามแล้วขยายอีก2ใบ ผจญภัยสู่โลกใหม่ชีวิตที่สดใสสวยงาม รอคุณอยู่นะ แล้วอย่างไรอีก การเจริญเติบโตนี่ก็ย้ำสามอะเจริญเติบโตก้าวหน้า การเดินทางด้วยความเชื่อมั่นในแต่ละก้าวที่จะก้าวไป ข้างหน้า ความมั่นคง ความเข้าใจ ความเข้าใจเป็นกุญแจสำคัญไปสู่ความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง รักแท้ที่ไร้เงื่อนไข ต้องมีอุปสรรคขวางหนาม แล้วก้าวเดินในแต่ละก้าวด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาในความรักและความเข้าใจเป็นกุญแจไปสู่ความ สมหวังไขอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ ได้เป็นคู่กันได้อยู่ด้วยกันนะ ใต้สำรับว่าอย่างไรแต่ความรักคุณดูกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง ความยืดหยุ่น อันนี้ก็ความเข้าใจแล้วก็ความยืดหยุ่น ความไม่เหมือนยืดหยุ่นเป็นพลังงานของคุณ ด้วยความยืดหยุ่นกันเผชิญกับความท้าทาย ยืดหยุ่นแสงสว่าง เหมือนยืดหยุ่นอะเหมือนความไม่ตึงและไม่หย่อนเกินไปเหมือนปรับตัวเข้าหากันได้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงเข้ากับสถานการณ์เหตุการณ์อยู่ตลอดเวลา เรียนรู้และพัฒนาในความรัก จะพบรักแท้รักมั่นคงรักที่ไม่มีเงื่อนไขมอบความรักที่ดีให้กับคนรักเมื่อเห็นคนรักเนี่ยเหมือนสัจธรรมนะ จักรวาลก็บอกคุณ